สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันในเกม Roblox map ซินตี้บ้านนา map คนไทยสร้างเองนะคะ เย่เย่เย่หลังจากที่เราหายไปนานเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยลงคลิปวิดีโอเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันปีใหม่ค่ะ เราเลยเข้ามาเล่น map นี้เราเข้ามาเล่น map นี้เพื่ออะไรถามจริง ซึ่งวันนี้เป็นวันปีใหม่นะคะ map ซินตี้บ้านนาหรือว่า map คนไทยสร้างเองนั่นแหละ เขาได้จัดงานปีใหม่นะคะ เย้ ดีใจมากๆเลย ซึ่งก็จะมีพลุเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ แต่ว่าทุกคนไม่ได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่าเราใส่หูฟังอยู่ทุกคนเลยไม่ได้ยินเสียงพลุเนาะ ส่วนที่ทุกคนเห็นแสงไฟเต็มท้องฟ้าเนี่ย ที่ทุกคนเห็นแสงไฟเต็มท้องฟ้าเขาเรียกว่าแสงเหนือนะคะทุกคน ก็สวยมากๆเลยเนาะแสงเหนือ แล้วก็ตรงนู้นก็จะมีพระจันทร์ดวงใหญ่มาก แล้วก็จะมีพลุเต็มท้องฟ้าเลยเห็นไหมทุกคนมีพลุด้วย เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ปั๊ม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 อะไรประมาณนี้ โอเคค่ะ แต่เราก็ได้ข่าวว่า map ซินตี้บ้านนาหรือว่า map คนไทยสร้างเองนะคะ ก็มีงานวัดด้วยค่ะ ซึ่งทำไมเราถึงรู้ เพราะว่าเรานะคะได้ยินชาวบ้านเขาบอกว่า map คนไทยสร้างเองหรือ map ซินตี้บ้านนาในเกม Roblox แบบมีเขาจัดงานวัดด้วยนะคะเอามีพ่อค้ามาขายแผงลอตเตอรี่ด้วยโอเคค่ะ ดิฉันซื้อก็ได้583โอเคค่ะ ไม่ถูกก็ช่างมันเถอะ ซึ่งเราได้ชาวบ้านชาวเมืองแบบว่าเขาบอกกันว่า map ซินตี้บ้านนาหรือว่า map คนไทยสร้างเอง map เนี้ยเนี่ยแหละเขาจัดงานวัดด้วย จัดงานวัดงานปีใหม่นะคะ โอเคค่ะ เราก็เลยเข้ามาเล่น map นี้แล้วเรานะคะก็จะ แล้วเราก็จะไปงานวัดกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะคะไปงานวัดกันเลยนะคะ Let's go โอเคค่ะ แล้วเราก็รีบวิ่งไปนะคะ ก่อนวิ่งไปเราก็ต้องดูรถ ก่อนวิ่งไปเราก็ต้องดูรถด้วยนะคะ เผื่อมีรถมาจะได้ไม่ถูกชนนะคะ แล้วก็เดินไปเลยค่ะ ใกล้ถึงวัดแล้วนะคะ แมปนี้ชื่อว่าแมปซินตี้บ้านนาแมปคนไทยสร้างเองในเกม Roblox เดี๋ยวทิ้งชื่อไว้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดนะคะ นี่ถึงวัดแล้ว ถึงวัดแล้วค่ะทุกคน วัดชื่อว่าวัดบ้านนานะคะ ไม่เชื่อดูนะคะ เห็นไหมคะ วัดบ้านนา เห็นไหมคะ ต้องเชื่อเรา คนไทยสร้างแมปนี้เอง แล้วก็ตั้งชื่อแมปนี้ชื่อว่าซินตี้บ้านนานะคะ ดูสิ อันนี้ก็เป็นวัดนะคะนี่ ตอนนี้เราก็มาถึงงานวัดแล้ว เย่เย่เย่ตอนนี้เราก็มาถึงงานวัดแล้วนะคะ ก็จะมีวัดนะคะ นี่มีวัดด้วย อ้าว มีสุดหล่อมาทักทายเรา อ้อ หวัดดี หวัดดี ไง ไง หวัดดีนะเธอ โอเค ซื้อแล้ว โอเค ซื้อแล้ว โอเค เราขอคุยกับคนนี้ก่อน ซื้อแล้ว โอเค เราซื้อแล้วนะนาย เธอ เราซื้อแล้วนะ ไม่สนใจเราเลย ซื้อแล้วจ้า ซื้อแล้ว เราซื้อแล้วนี่ เราซื้อแล้วไม่ต้องมาจุ๊บเราเลย เราไม่ใช่แฟนนาย เราไม่รู้จักนาย ขอบคุณนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นวัดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปในวัดเลยเนาะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ นี่องค์ใหญ่มากเลยพระพุทธรูป หลายๆวัดน่าจะมีพระพุทธรูป เพราะว่าถ้าไม่มีก็จะไม่ใช่วัดแล้วนะคะ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นด้านในวัดนะคะ พระพุทธรูปก็จะนั่งอยู่ตรงกลางเลย แล้วก็จะมีที่นอนนะคะ ที่นอนสำหรับหลวงปู่เอาไว้นอนเนาะ เผื่อไปบิณฑบาตเพิ่งเสร็จแล้วก็รีบมานอนเลยอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นงานวัดนะคะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลย ไม่เหมือนงานวัดเลย ทุกคนน่าจะคิดแบบนี้ ทุกคนคิดว่านี่หรองานวัดทำไมไม่เห็นจะเป็นงานวัดเลย ไม่ใช่นะคะทุกคน อันนี้มันไม่ใช่งานวัดนะคะ นี่ เห็นปะ ถ้าทุกคนเข้าไปตรงเนี้ยทุกคนก็จะได้เจอกับงานวัดแล้วนี่ เขาเขียนว่างานวัดนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะเข้าไปเลย Let's go โอ้โห เสียงพลุเป็นระนาดเลย ทุกคนดู พลุเต็มท้องฟ้าเลย โอ้โห พลุเต็มท้องฟ้าเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นงานวัดนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นงานวัดเนาะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปรีวิวร้านขายของร้านขายกับข้าวเลยนะคะ ร้านแรกนะคะก็จะเป็นตู้หนีบตุ๊กตานะคะ อันนี้เราเคยหนีบอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่หนีบแล้วเพราะว่าตุ๊กตาเราเต็มบ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านบะหมี่หัวหมา ฮะ เดี๋ยวชื่อบะหมี่หัวหมา ใครตั้งชื่อให้เนี่ย เจ้าของแมปหรือเจ้าของร้านตั้งชื่อให้เนี่ย ทำไมมันต้องชื่อว่าบะหมี่หัวหมา อันนี้ก็จะเป็นปลานะคะ นี่เป็นปลา อันนี้ก็จะเป็นปลานะคะ นี่มีปลาเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นที่จับปลานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านบะหมี่หัวหมา อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของร้านเขาตั้งชื่อให้นะคะ ร้านบะหมี่หัวหมา โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำชื่นใจ โอเค อันนี้ก็ยังได้อยู่ เอา มันมีลูกศรให้เราตามไปอ่ะ อะไรหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรหรอ เราเฮ้ย เรากลัวทุกคน เราไม่อยากไปอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวร้านอาหารอีก โอ้โห โอ้โห ทุกคน พลุเต็มท้องฟ้าเลยเห็นปะ จุดหนักมาก จุดหนักมากเลย ไม่กลัวตำรวจจับเลยเหรอเนี่ย ถ้าเป็นชีวิตจริงก็คงจะจุดไม่ได้หรอก ก็มีแต่กินอย่างเดียว กินพวกงานปีใหม่อย่างเดียว ก็จุดพลุงานปีใหม่ไม่ได้หรอก ก็จะจุดบ้างนิดๆหน่อยๆ ถ้าจุดมากหนักก็จะโดนตำรวจจับนะคะ ชีวิตจริง แล้วมันก็เกิดโควิด-19 ขึ้นมาอีกก็เดือดร้อนขึ้นไปหนักเลย นี่ก็จะเป็นร้านคีบตุ๊กตานะคะ นี่ร้านคีบตุ๊กตา อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นร้านคีบตุ๊กตานะคะ ต่อไปเป็นร้านบะหมี่หัวหมานะคะ อันนี้คือเจ้าของแมปน่าจะ อันนี้คือเจ้าของแมปน่าจะตั้งชื่อเองหรือว่าเป็นเจ้าของร้านกันแน่ ก็งงเหมือนกันนะ บะหมี่หัวหมาว่าซ่าน ร้านชื่อบะหมี่หัวหมา เจ้าของร้านแนะนำตัวเองด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่จับปลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำชื่นใจโอเค อันนี้ก็ชื่อร้านก็ดีอยู่ อันนี้ก็จะเป็นร้านลูกฉัน ฮะ เดี๋ยว ร้านลูกฉัน เฮ้ย ล้อเล่นนะคะ เจ้าของแมปเขาตั้งชื่อร้านค้าว่า ลูกฉันเองร้านลูกฉัน เพราะว่าที่จริงแล้วมันเป็นร้านลูกชิ้นนะคะ แต่ว่าเจ้าของแมปเขาตั้งชื่อว่าร้านลูกฉันนะคะ โอเคค่ะ ก็แปลกประหลาดอยู่เด้อ อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ วู้ว้าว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 เลย ถึงกับว้าวเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านขายหวยนะคะ ร้านขายแผงลอตเตอรี่เนาะ เฮ้ยดีอะตกหลุมรัก ดีมากเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นที่จอดแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เล่นน้ำนะคะ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านสายไหมนะคะ ร้านขนมสายไหม ใครเคยกินก็บอกด้วยนะ อันนี้ร้านปลาหมึกย่างนะคะ โห พูดถึงก็น้ำลายหย่อยเลยเนาะ ร้านปลาหมึกย่างเราชอบกินมาก อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านค้าต่างๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของเล่นที่เรารีวิวไปเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็น ร้านปลาหมึกย่างที่เรารีวิวไปเมื่อกี้ ร้านยิงตุ๊กตา รับตุ๊กตาได้ทั้งหมดเลยจ้า ปาขวด นะคะนี่ร้านปาขวด ใครปาได้10อะ ใครปาได้10ขวดก็รับขวดเหล้าไปเลยกินเมาเลยจ้า ร้านขนม นะจ๊ะร้านขนมจ้านี่เป็นร้านขนมอะไรก็ไม่แน่ใจนะจ๊ะ เจ้าของร้านก็บอกด้วยนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นบ้านผีสิงนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนท้ายคลิปพามาเล่นบ้านผีสิงนะ อาจจะน่ากลัวไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ผีนะคะหู อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมที่เรารีวิวไปเมื่อกี้ แล้วก็ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นเนาะ โอ้โห เสียงพูดเต็มเลย แต่ทุกคนไม่ได้ยิน เพราะว่าเราเสียบหูฟังอยู่เนาะ ทุกคนเลยไม่ได้ยิน อันนี้ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นแต่ว่าเป็นรถเข็นนะคะ ไม่ได้เป็นแบบว่าร้านตั้งเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่จับปลาเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็น ที่เอาไว้ยิงนะคะ ยิงแล้วถ้ายิงไม่โดนนะก็จะไม่ตกลงไปในน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านลมนะคะ นี่ทุกคน เป็นบ้านลมอ้ายเราตกอ้ายเราตก ทุกคนช่วยเราด้วย อันนี้ก็จะเป็น โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นบ้านลมนะคะ บอกหน่อยนะคะว่าใครเคยเล่นบ้านลมบ้างในงานวัดนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านลมในงานวัด โอ้โห ใหญ่มากเลย โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรีวิวอันอื่นเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเวทีเอาไว้ดูหมอลำแล้วก็กินหมูกระทะกินชาบูไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แล้วก็เคยกินอร่อยมากๆเลยค่ะ ร้านลูกอมรสหมาเน่า ฮะ ลูกอมรสหมาเน่า ไม่เคยกินเด้อ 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 บอกเลยค่ะว่าของพวกนี้ไม่ค่อยชอบกินนะคะ เพราะว่าเราก็เกลียดเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะคะ ทุกคนนี่ชิงช้าสวรรค์แต่เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเข้าไปเล่นเลยนะ โอเค เอาอันนี้ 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 โอเค อ้าว นั่งไม่ทัน โอเค นั่งทันอยู่ หู เราจะได้เล่นชิงช้าสวรรค์แล้วเหรอ ตอนนี้เราก็ขึ้นชิงช้าสวรรค์มาบนสุดแล้วค่ะ โห ดูเห็นพลุชัดมาก ทุกคน ใครกลัวพลุก็บอกด้วยนะ เพราะว่าเราเองก็เคยกลัวพลุแล้วเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ไม่กลัวแล้ว เมื่อก่อนก็กลัวเสียงพลุ แต่ตอนนี้ก็ไม่กลัวแล้วเนาะ เพราะว่าเรามองว่าพลุมันก็เสียงดังอยู่ แต่ว่ามันก็สวยอยู่เนาะ ก็เป็นประมาณนี้แหละ อันนี้คือเราหายกลัวพลุแล้วนะ เมื่อก่อนคือกลัวมากๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปแล้วนะคะ โอ้ยกระโดดลงไปชิงช้าสวรรค์แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นที่แข่งรถนะคะนี่ เดี๋ยวเพื่อนเราเล่นให้ดู เพื่อนผู้ชายเราเล่นให้ดู อ้าย เพื่อนจะชนเรา โอ้โห ดูเพื่อนเขาขับรถสิ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะไปเล่นบ้านผีสิงอย่างที่เราบอกเลยนะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมเข้าไปเล่นบ้านผีสิงเตรียมไฟฉายไว้เรียบร้อย โอเคค่ะ เข้าไปเลย อุ๊ย น่ากลัวว่ะหลอนมากอะ โอ้โห บรรยากาศคือได้แล้วก็มีเสียงพวกลมใบไม้อะไรประมาณนี้ ด้วยอ่ะโอ้ย จะน่ากลัวไหมอ่ะ เอ้ย เราขอปิดคลิปได้ปะ เอ้ย แต่ยังไงก็ต้องสู้ค่ะ สู้สู้สู้ ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ หลอน